ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่าเลยพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง ช่วง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีไปอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองช่วง โนนสะอาด ไปเขาสวนกวาง ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่มีรถแล่นหลายนะครับหลายเพราะว่ากลางเว็นบ่ว่ากลางคืนพี่น้อง หลายตลอดเวลา เนาะถนนมิตรภาพเนี่ยบ่ว่าช่วงใดๆ นะครับ เริ่มมาจากสระบุรีเลี้ยวขวาฮอด หนองคายนี่ เป็นช่วงที่ เป็นถนนที่มีรถแล่น แล่นหลายทุกช่วงพี่น้อง แล่นหลายทุกช่วง เพราะว่าถนนมิตรภาพ เป็นเส้นทางหลักๆเนาะที่ขึ้นสู่ภาคอีสาน ช่วงเทศกาลช่วงใดก็สิติด ตลอด นะครับพอหลายสายมาร่วมกันมาร่วมกัน นะครับ มาร่วมอยู่มิตรภาพ เป็นหลัก นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ รถติด ก็เลยให้ มีรถแล่นหลายใส่หลายนะครับ ส่วนมากรถบรรทุกหลายพี่น้องเส้นนี้ หลายมากๆเลยนะครับข้ามไปลาวแน่ข้ามไป ส่งโรงงานนั้นโรงงานนี้โรงงานในภาคอีสานก็หลาย นะครับ จากจังหวัดจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ก็มาร่วมกันอยู่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนี่แหละมิตรภาพนี่นะนะครับว่าลงสู่กรุงเทพ สู่กรุงเทพไปฮอดโคราชก็เลี้ยวซ้ายไปพุ่นละ ชลบุรีระยอง นะครับ มันก็เลยหลายตลอด นะครับทางเส้นนี้ก็ ปรับปรุงอยู่ตลอดปีตลอดศาสตร์พี่น้อง เนาะดีนะครับปีนี้ หลายช่วงก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยได้พากันแล่นสะดวกจักหน่อย นะครับ แต่ว่าทางซ้ายก็ยังอยากเป็นคลื่นเป็นหลุมจักหน่อยนะครับ ต้องทำใจพี่น้อง ว่ามันถนนมันหลายอีหลีเอ้ยถนนรถมันหลายอีหลี จำเป็นนะครับ ของใส่ส่วนรวม บางคนก็บรรทุกมา เต็มพิกัด นะครับเต็มพิกัด แล่นอยู่เบิดมื้อเบิดคืนจั่งซี้มันบ่พังบ่สุดสิว่าไปไสพี่น้องเบิ่งเอา มันธรรมดาเด้ โนนสะอาด เขาสวนกวางก็สิบกว่าโลพี่น้องบ่ไกลนะครับสิบ สิบกว่าโล บ่ไกลเป็นถนนสี่เลนแต่พู้นสมัยปีว่ามันพ.ศ. สามสิบกว่าๆนะครับเป็นถนนสี่เลนสามสิบกว่าถึงยี่สิบกว่าประมาณนี้พี่น้อง ผมจำบ่ผิด แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยอยู่ ยิบ นะครับพศ ยี่สิบกว่านะครับ เป็นถนนสี่เลนเริ่มเฮ็ดสี่เลนที่คอนกรีตนะครับ ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆพี่น้อง จากที่คอนกรีตเป็น คลื่นเป็นหยังก็ปรับปรุงเทมาจนสมัยซุมื้อนี้ ซุมที่เฮ็ดใหม่ๆซุมื้อนี้เรียบนะครับปานลงยางแอปเปิล นะครับปานลงยางแอปเปิล ก็สิมีเป็นบางช่วงเท่านั้นนะที่มันเป็นผิวเป็นคลื่น เป็น คลื่นเป็นอิหยังที่มัน บ่เรียบนะครับ อ่ะมาชมเส้นทางนำกันพี่น้อง ว่ามัน รถหลายบ่นะครับมีความสวยงามบ่ เนาะรถถนนแล่นดีบ่ นะครับ ครับกะฮอดเขาสวนกวางแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ